ได้มาเยือนถิ่นพื้นดินถิ่นสาวผู้ไทย มุกดาหารงามถูกใจ ยามอายมาเห็น ริมฝั่งโขง ได้พบสาวงามยามเย็น สบตาแล้วมาเดินเล่น มองเห็นหาดทรายไทยลาว มุกดางามเด่น สมเป็นเมืองท่าของไทย สวยจริงโอสาวผู้ไทย ทำให้ คลายเหงา จากริมฝั่งโขงเลาะลงถึงแก่งกระเบา
ชื่อสุพัฒน์นนทเสน ครูชำนาญการพิเศษ ในกลุ่ม สาระ การเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ตลอดระยะเวลาการรับราชการ สามสิบสอง ปี ในส่วนของโรงเรียนพล ก็อยู่มา สิบสอง ปี ปีนี้ก็เป็นปีที่จะต้องเกษียณอายุราชการ สิบสอง ปีที่โรงเรียนพล มีความประทับใจ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหาร ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนครูไม่ว่าจะเป็นนักเรียน ในส่วนที่ดีที่ขอจะกล่าวถึงนะครับ สิ่งที่ภาคภูมิใจสิ่งหนึ่งก็คือ ได้ช่วยเหลือนักเรียนที่ ไม่ค่อยจะตั้งใจเรียนสนใจเรียน และการนักเรียนที่ติดศูนย์รมส จนกระทั่งเขาได้จบการศึกษาไม่ว่าจะเป็นม สาม กับม หก ตลอดระยะเวลาที่ทำการสอน สิบสอง ปีที่นี่ สิ่งที่เน้นอยู่ตลอด ที่ให้นักเรียนได้รับทราบและพึงตระหนักก็คือ เราจะต้องมีคุณธรรมจริยธรรม ซึ่งที่เน้นๆก็มีอยู่สาม สามข้อใหญ่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรับผิดชอบ ความขยันหมั่นเพียรความมีวินัยนะครับ ก็ ปีนี้ก็จะเกษียณอายุราชการแล้วก็อยากจะฝากไปถึงนักเรียนทุกคน ถ้าเป็นนักเรียนม หก ก็ขอให้ได้ เข้าเรียนในมหาวิทยาลัย เรียนในคณะที่ตัวเองชื่นชอบนะครับจบการศึกษาทุกคน นะครับหลังจากนี้ก็จะเป็น ข้าราชการบำนาญนะครับเจอกันที่ไหนก็ทักทายกันบ้างนะครับ รักโรงเรียนพลมากๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เนื่องใกล้วันที่จะเกษียณของพ่อที่จะถึงนี้ การงานที่สวยงามของพ่อกำลังจะสิ้นสุดลง แต่วันเวลาที่สวยงามกำลังรอพ่ออยู่นะคะ จะได้กลับมาอยู่กับครอบครัวนะคะ สนุกกับในทุกๆวันที่ไม่ต้องกังวลกับงานในวันพรุ่งนี้ กลับบ้านเรานะคะ รักรออยู่ค่ะ รักพ่อนะคะ
ฤดูการเปลี่ยนร้อนบนฝนหนาวสัตว์โลกคนเรากายใจเปลี่ยนไปตามกาลเส้นทางชีวิตเส้นเดียววกวนทุกวัน อาจแปรเปลี่ยนผันดังเรื่องราวเจ้าสาวผีเสื้อ ร่อนใจหาคู่ฤดูเฮมันสืบสร้างตำนานดำรงเผ่าพงพันธุ์เครือจุดหมายปลายทางลังฟันทางน้อยลอยเรือหาดงามชามเชื่อหินสวยห้วยลำตะคอง บินข้ามถนนสายมิตรภาพหนาวเหน็บเจ็บอาบอาบน้ำตานอง คอยหน่อยปีครักหักยังประคองทลาขันลองล่องทางสายเก่า
ก็ฝากพ่อครูแม่ครูนะครับ ดูแลดูแลลูกๆของเราด้วยครับ ขอบคุณครับ
กับบ้านเรานะคะ รักตั้งแต่อายุสิบสี่จนถึงห้าสิบเจ็ดเหมือนเดิมนะคะ
ขยับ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 เข้ามาสิ กระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ หากว่าคุณรักปักดวงใจปองแต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอติไกลเข้ามานิดติดเข้ามาสิถ้าจะเรียกรักสาวต้องก้าวไว้ลูกและถอนนาถ้าจะให้หวานค่อยค่อยทุบรักงานหวานขึ้นมาได้หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไหนลูกไก่ในกำ
สวัสดี พี่น้องเพื่อนครู สวัสดีลูกๆที่รักทุกคน ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก้าวแรกที่มาอยู่ที่นี่นะคะ จนถึงปัจจุบัน สิบห้า ปีกับ สี่ เดือน ณ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่จัดงานเกษียณนี้ คุณแม่มีความประทับใจหลายอย่างนะคะ ทั้งคณะพี่น้องของเพื่อน ทั้งคณะผู้บริหารนะคะ สิ่งที่คุณแม่ปลูกฝังเด็กๆอยู่ตลอดเวลาคือคนดี ถึงหนูเรียนไม่เก่ง หนูต้องเป็นคนดี หนูต้องมีอาชีพ คุณแม่ดุมากเวลาสอน เพราะฝึกให้พวกหนูมีความรับผิดชอบนะคะ จริงๆ ฝึกอาชีพมันง่ายกว่าฝึกคนเนาะอยากให้เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ ถ้าเรามีความรับผิดชอบแล้ว เราจะเจริญในหน้าที่การงาน เราจะสำเร็จนะคะ อย่าลืมคิดถึงคุณแม่บ้าง ถ้าแต่งตัวกระเซาะกระเซิงเดินไปตามตลาดนัดอย่าชนนะคะลูก นั่นคือตัวตนของคุณแม่จริงๆ มาโรงเรียนนี่คือตัวปลอมค่ะนะคะ ก็ให้ลูกๆย่อยๆยิงๆเด้อ ให้มีความสุขเหตุหวังคิดหวังสิ่งใดก็ให้ได้สมปรารถนาทุกประการ ให้เรียนปองๆเด้อลูกเด้อ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ ผมชื่อพีนะครับ เป็นลูกของครูพยอมนะครับ ก็อีกไม่กี่วันแม่เกษียณแล้วก็ยินดีต้อนรับกลับบ้าน
I used to bite my tongue and hold my breath, scared to rock the boat and make a mess. So I said quietly, agreed politely. I guess that I forgot I had a choice. I let you push me past the breaking point. I stood for nothing, so I fell for everything. You held me down, but I got up. Already brushing off the dust. You hear my voice, you hear that sound. Like thunder gonna shake the ground.
You held me down, but I got up. Get ready, 'cause I've had enough. I see it all, I see it now. I got the
ในฐานะที่เป็นคุณครูที่โรงเรียนพลมา สามสิบกว่าปี ก็จะมีความรักความผูกพันกับโรงเรียนพล รักโรงเรียนพลเหมือนบ้าน รักลูกศิษย์เหมือนลูก ก็เฝ้าถนอมลูกๆให้ไปเจริญในหน้าที่การงานหรือว่ามีที่เรียนต่อ ก็ขอให้ ลูกๆและมีความสุขทุกๆคนขอบคุณค่ะ
ได้ยินเสียงดังตึมตึมแอวกะคึก อยากบรรเลง อาการเป็นจังอยากเด้งเส้นแอวเข่ง แล้วเรา บ่เข้าใจคือกันจักว่าแอวคอยเป็นหยัง หรือว่าเป็นน้ำเส้นจังย้อน
งาน เกษียณราชการครูไม่ใช่ว่าจะเกษียณครูนะคะ ความห่วงใย ต่อลูกศิษย์ยังไม่มีวันสิ้นสุดนะคะ ขอให้ลูกศิษย์ มีความสุข มีสติในการศึกษาเล่าเรียน อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข วันนี้ไปแต่ตัวหัวใจยังอยู่ที่โรงเรียนพลนะคะ บ๊ายบาย
มีกะเพรา ใช่ และ ทำ ติ๊กต็อก
ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วยังตื่นตันเกินอธิบาย นึกถึงคำคำนั้นทุกวันที่ห่างกันไป เหมือนมันเป็นโยงใหญ่ที่ส่งถึงกัน ไม่ว่าเราจะโชคดี หรือบางทีที่ร้องไห้ ต่างคน สนใจจะฟัง เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันที่เจ็บช้ำใจ มีผู้คนอยู่รอบกายเหมือนไม่มีไม่เห็นใคร แต่ใจใจฉันยังมีเธอ คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง
บ๊ายบาย
คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เพราะฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังขาดอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีฉัน อยู่ทั้งคน ทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังขาดอะไรไหมเธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีฉัน อยู่ทั้งคน